ในภาพนี้มีหมูห้าตัว หมูตัวที่ห้า อยู่ไหนครับ เฉลย นี่ครับ ไอหมูตัวที่ห้า นี่คือโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านนาซี ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ผลิตโดยประเทศอังกฤษ ภาพนี้เป็นเกมปริศนาที่ถ้าพับกระดาษได้ถูกต้องแล้ว จะทำให้เราได้เห็นหน้าของฮิตเลอร์ครับ เป็นหมูตัวที่ห้า หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการด่าว่าฮิตเลอร์นั่นแหละที่เป็นไอหมูสกปรก สาเหตุที่เลือกใช้หมูเป็นคำด่านะครับ ก็เพราะว่าที่แรกที่แผ่นพับนี้ถูกเผยแพร่นั้น คืออิรักครับ และด้วยวัฒนธรรมของอิสลาม พวกเขาจะมองว่าหมูเป็นสัตว์สกปรก และนอกจากหมูแล้วเรายังมีแผ่นพับหมาในที่ถ้าพับแล้วจะกลายเป็นหน้าของมุสโสลินี ผู้นำฝ่ายอักษะของประเทศอิตาลีด้วยนะครับ ซึ่งหมาในเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่สกปรกในสายตามุสลิมเหมือนกัน หลังจากเผยแพร่ในตะวันออกกลางแล้ว แผ่นพับนี้ก็ถูกแปลและเผยแพร่ในยุโรป โดยสายลับอังกฤษ โดยความร่วมมือกับกองกำลังต่อต้านในประเทศต่างๆ ที่ถูกยึดครองโดยนาซีเยอรมัน เช่น เนเธอร์แลนด์ จะว่าไปแล้วโฆษณาชวนเชื่อในสมัยนั้นเองก็สร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ กดติดตาม Propagandian ไว้เพื่อรอฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการโฆษณา การโฆษณาชวนเชื่อ branding การตลาด การเมือง เอ่อ หรืออะไรก็ตามที่ผมอยากจะเล่าแล้วกัน